ຂອບໃຈບໍລິສັດ เจ ซี สบายดีท่านผู้ฟัง ข้าพเจ้าธงไชย ปิซาภาพร มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาแนะนำให้พี่น้องๆรู้จักกับบริษัท Join Coin Corporation ประเทศไทย อดีตข้าพเจ้าเป็นครูสอนโครงการ สิบห้า แขวงของสปป.ลาว และได้เฮ็ดธุรกิจเครือข่ายมาเกือบ สิบ ปี ดังนั้นข้าพเจ้าจากประสบการณ์ทั้งหมดที่ได้สะสมมา ก็เลยได้มาร่วมงานกับบริษัท Joy and Coin ประเทศไทยณปัจจุบันนี้ จุดที่ข้าพเจ้าเริ่มต้นมาก็คือประทับใจในสินค้าของบริษัท และประทับใจกับความหลากหลายของสินค้าของบริษัท Joy and Coin มีมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน กว่ารายการ ในแต่ละรายการนั้นล้วนแต่เป็นสินค้าที่ทุกคนต้องกินต้องใช้ณปัจจุบันอยู่แล้วเนาะทุกท่านต่างคนเฮ็ดอาชีพหยังก็ตาม ทุกท่านก็ยังต้องหาเงินเพื่อมาซื้อสินค้ามาใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่ณที่นี้ในบริษัท Joy and Coin ก็คือสามารถแปลงทุกรายจ่ายของท่านกลับมาเป็นรายรับเข้ากระเป๋า ดังนั้นข้าพเจ้ามีโอกาสได้มาแนะนำเรื่องแผนการตลาดว่าธุรกิจ Joy and Coin นี้สามารถเข้าร่วมโครงการได้แบบใด ที่สามารถเปลี่ยนรายรับของท่านกลับมาเป็นเงินเข้ากระเป๋าได้เนาะเริ่มต้นจากการสมัครสมาชิกในบริษัท Joy and Coin นี้ก็คือเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ใน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนั้นท่านก็สามารถได้สินค้าไปกินไปใส่คือเป็นยาสมุนไพรยงเฮิงอยู่หนึ่งขวดหน่อย เพื่อให้ท่านไปทดลองเบิ่งว่าในถือกับโรคพยาธิของท่านบ่เนาะดังนั้นเมื่อท่านสมัครมาเป็นสมาชิก สี่ร้อยห้าสิบ บาทแล้ว ก็หมายความว่าท่านได้เป็นสมาชิกประจำของบริษัท Joy and Coin สามารถสะสมคะแนนเพื่อขึ้นตำแหน่ง และสามารถสร้างรายได้ให้ท่านทั้งรายวันวันละพันถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รายเดือน เดือนหนึ่งก็คือทุกเดือนจะมีเงินปันผลให้ท่าน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีทุกสามเดือนก็คือรายไตรมาสจ่ายให้ท่านอีกเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสามเดือน รายสิ้นปีอีก หกเปอร์เซ็นต์ และมีโปรโมชั่นท่องเที่ยวมีโครงการอย่างมากมายที่ทางบริษัท Joy and Coin ได้ตอบสนองให้แก่ทุกท่าน ดังนั้นในบริษัท Joy and Coin นี้เริ่มต้นจะเข้าสมัครมาแล้ว ท่านอยากได้โบนัสหรืออยากสร้างรายได้เป็นอาชีพ หรือจะเป็นอาชีพเสริมก็ตาม ด้วยเริ่มต้นจากการสะสมคะแนนให้ตัวเองเพื่อขึ้นตำแหน่งโก ในตำแหน่งโกนั้นหมายความว่าท่านต้องมีคะแนนส่วนตัว สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ใน สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนนั้น ท่านสามารถซื้อหยังก็ได้ที่อยู่ในห้านค้าจอยมาร์ทหรือห้านค้า ไอมาร์ทของบริษัท หรือจะเป็น ซื้อยายงเฮิงก็ได้ ก็คือถ้าท่านซื้อสินค้ายงเหิง ก็คือยาสมุนไพรจีนนี่ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน สามารถซื้อได้เพียงแต่ สาม ขวด ก็คือขวดใหญ่ สอง ขวด ขวดน้อยอีก หนึ่ง ขวดเนาะก็ถือว่าท่านสามารถเป็นตำแหน่งโกของบริษัทแล้ว เมื่อท่านเป็นตำแหน่งโกแล้ว ก็คือ ท่านจะได้สิทธิหนึ่งบัตรสมาชิกฟรี ในบัตรสมาชิกนั้นบ่แม่นบัตรสมาชิกธรรมดา ก็คือ เป็นบัตร เอ ที เอ็ม บ่ว่าจะเป็นธนาคาร กรุงเทพประเทศไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ สามารถออกเป็นบัตรให้ท่าน และเป็นบัตรกดเงินบัตรวีซ่ากดได้ทั่วโลก อันนี้คือจุดดีของบริษัท หลังจากเมื่อท่านเป็นตำแหน่งโกบริษัทแล้ว มีบัตรแล้ว มีบัญชีฟรีแล้ว ท่านสามารถสร้างรายได้เพื่อจะทำเงินเข้าบัญชีนั้น ง่ายๆ เพียงแต่ท่านแนะนำคน สองคน ในคนสองคนนั้นท่านจะแนะนำไผก็ได้แทนตัวว่า ท่านหนึ่งเป็น A ท่านหนึ่งเป็น B ในท่านหนึ่งที่เป็น A นั้นท่านเอามาวางในผังงานอยู่เบื้องซ้าย อีกท่านหนึ่งเป็น B ท่านมาวางผังงานเบื้องขวา ซึ่งเป็นผังงาน binary ของบริษัท Join and Coin A และ B นั้นเฮ็ดคุณสมบัติเหมือนกันก็คือสมัครมา สี่ร้อยห้าสิบ บาท และก็สะสมคะแนนส่วนตัวเหมือนกันให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน และทุกท่าน A และท่าน B เป็นตำแหน่งโกของบริษัท เมื่อซ้ายหนึ่งโกขวาหนึ่งโก ท่าน จะได้รับคอมมิชชั่นเข้าบัญชีท่าน หนึ่งพัน บาท เอาทวนขึ้น เฮาเป็นโกแล้วซ้ายเป็นโก หนึ่งโก ขวาเป็นโกหนึ่งโก ท่านจะรับ หนึ่งพัน บาท อันนี้หลักการของบริษัท เมื่อท่านจะได้เงินหลายกว่านี้ง่ายๆ เอาท่าน A และท่าน B นี้เอามาเรียนรู้ในระบบของบริษัทบ่ว่าจะเป็นระบบคอร์สเรียนรู้บ่ว่าจะเป็นระบบ จากบริษัท Join and Coin โดยตรงเรียนรู้กับท่านประธาน หรือแนวใดก็ตามเพื่อให้ A กับ B นี่ได้รับรู้เรื่องราวของบริษัท Join and Coin ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อ A และ B ได้รับการเรียนรู้แล้ว เขา ก็ต้องการคอมมิชชั่นเหมือนกันกับท่าน A แนะนำสองคน B แนะนำสองคน A แตกตัวเป็นนายกนายขอ B แตกตัวเป็นนายหนึ่งนายสอง ซ้ายเกิดขึ้นขวาเกิดขึ้น จะร่วมกันซ้ายร่วมกันขวาถ้าร่วมกันทั้งหมดทุกคนเมื่อขยายออกไปซ้ายหนึ่งโกขวาหนึ่งโกท่านได้ หนึ่งพัน ซ้ายสองโกขวาสองโกท่านได้ สองพัน ซ้ายสิบโกขวาสิบโกท่านได้ หนึ่งหมื่น บาท ซ้ายสิบห้าโก ขวาสิบห้าโก ท่านได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าวันดีคืนดี ทีมงานฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเกิดขึ้นจากท่าน A และท่าน B ขยายตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและวันหนึ่งสามารถมีคะแนนขึ้นมา หรือมีโกขึ้นมาซ้ายสิบห้าโก ขวาสิบห้าโก ทุกทุกวัน นั่นหมายความว่าท่านจะมีรายรับจากบริษัท Join&Coin มื้อละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เดือนหนึ่ง สี่แสนห้าหมื่น บาทนั่นเอง ต่อหนึ่งรหัส ท่านสามารถเฮ็ดได้สูงสุด สิบห้า รหัส นั่นก็คือรายละเอียดจากบริษัท Join&Coin แต่อันนี้คือว่าถึงผลงานรายวัน ถ้าเป็นรายเดือน ก็คือท่านจะขึ้นตำแหน่งและได้อีกเป็นเงินเดือน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั่วโลก ง่ายๆ เพียงแต่ท่านช่วยฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้ครบฝั่งซ้าย หกร้อย โก ฝั่งขวา หกร้อย โก ท่านจะขึ้นตำแหน่ง manager ตำแหน่งแรกของบริษัท Join&Coin นั่นหมายความว่าท่านจะมีรายรับจากบริษัทสูงสุดเดือนหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นเงินเดือนให้ท่าน แต่ถ้าว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบ่พอ ท่านสามารถขยายซอยซ้ายและขวาอีก ให้เกิดขึ้นซ้าย หนึ่งพันแปดร้อย โก ฝั่งขวา หนึ่งพันแปดร้อย โก นั่นหมายความว่าท่านขึ้นตำแหน่งที่สองของบริษัท Join&Coin ก็คือตำแหน่ง Director เมื่อท่านขึ้นตำแหน่ง Director แล้ว ท่านจะมีเงินเดือน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือปันผลให้ท่านสูงสุดเดือนหนึ่ง ห้าหมื่น บาท นี่บ่ธรรมดาต่อหนึ่งรหัส ถ้าเฮ็ด สาม เจ็ด สิบห้า รหัสท่านก็คูณเอาว่าท่านจะได้ขนาดใดเนาะ อันนี้คือตำแหน่งที่สอง มีเงินเดือนให้ปันผล สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดขายทั่วโลก ได้เดือนหนึ่ง ห้าหมื่น สูงสุด ตำแหน่งที่สามของบริษัทอีก อันนี้คือตำแหน่งสูงสุด แม่นตำแหน่ง President ในตำแหน่ง President นี่ขึ้นตำแหน่งนี้บ่ได้ยากเลย ง่ายๆ เพียงแต่ท่านช่วยฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ให้เติบโตมีฝั่งซ้ายนี่เกิดขึ้น สี่พันสองร้อย โก ฝั่งขวา สี่พันสองร้อย โก จักเดือน จักวัน จักปีก็แล้วแต่ ท่านขึ้นตำแหน่ง President เมื่อตำแหน่ง President แล้วท่านจะมีเงินประจำตำแหน่ง คือปันผล สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก ก็คือได้เดือนหนึ่ง หนึ่งแสน บาทต่อหนึ่งรหัส นอกจากนั้นแผนของบริษัท Join&Coin นี่บ่ธรรมดา เมื่อท่านขยายไปฝั่งซ้ายบ่ขยายเลย ขยายแต่ฝั่งขวา เติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ท่านก็ยังได้อีก สองเปอร์เซ็นต์ คือ สองเปอร์เซ็นต์ จากยอดซื้อยอดขายทุกทุกคนใต้องค์กร อันนี้คือจุดดีของบริษัทบ่บังคับท่านบ่มีการรักษายอด เป็นมรดกตลอดไป มีโปรโมชั่นท่องเที่ยวทุกสี่เดือน ทุกหนึ่งปีไปเที่ยวหอบโลก อันนี้บ่ธรรมดา ดังนั้นเมื่อทุกท่านที่ได้ฟังข้าพเจ้าธงไชยปรีชาภาพรได้แนะนำแผนการตลาดในมื้อนี้ ให้ท่านลองคิดทบทวนและตัดสินใจเบิ่งว่าเปลี่ยนรายจ่ายทุกรายจ่ายของท่านที่จ่ายตามตลาดจ่ายตามห้างห้างกลับมาสู่รายได้เข้ากระเป๋า ดังนั้นข้าพเจ้าเนาะยินดีต้อนรับให้คำปรึกษาทุกๆท่าน ข้อมูลของ Join&Coin ยังหลายกว่านี้ ข้อมูลของ Join&Coin ยังจะยิ่งใหญ่กว่านี้ เมื่อท่านเข้ามาสู่บริษัทของพวกเราสำหรับข้าพเจ้ามื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี